เรื่องอาการของผมครั้งแรกปัญหาของผมครั้งแรกนะครับ ผมเนี่ย กลางคืน ตื่นนอนเนี่ย ผมเข้าห้องน้ำบ่อยมาก บ่อยไม่ต่ำกว่าเจ็ดครั้งหรือสิบครั้งผมเคยนับนะครับ แต่ครั้งแรกผมก็นึกว่าผมเอ๊ะผม ดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่า กินเบียร์หรือเปล่าทำไมผมถึงต้อง เข้าห้องน้ำบ่อย แต่มันไม่ใช่ครับ ผม วันไหนผมไม่ได้ดื่มเบียร์ผมก็ยังเข้าห้องน้ำอยู่นั่นแหละ ผมก็ยังสงสัยตัวเองมากว่าผมเป็นอะไรถึงถึง ผมเป็นเบาหวานหรือเปล่าคืนผมฉี่บ่อย ฉี่บ่อยแล้วฉี่ไม่สุด ฉี่ก็ ไม่หมดนะครับ ไม่หมดแต่ก็ยืนฉี่นี่นานมากไม่ต่ำกว่าสามนาทีหรือหรือห้านาที คือ ฉี่กระปิดกระปอยครับ แล้วก็นอนกำลังจะหลับอีกนิดนึงก็มาฉี่แล้วเป็นอย่างนี้มาเป็นปีครับ ส่วนอาการนกเขาไม่ขันเนี่ยก็นานแล้วครับ นานแล้วไม่ไม่เหมือนตอนเป็นวัยรุ่นแล้วครับ ฟังคุณหมอพูด คุณหมอเล่ามาอาการที่คุณหมอพูดนะเอ๊ะทำไมมันมันเหมือนผมจังเลยมันมันมันคล้ายกับผมที่อาการที่ผมเป็นนะครับ พอ คุณหมอเล่าเรื่องเหตุการณ์ต่างๆ ว่าอาการเป็นนี้คืออาการของอาการเริ่มแรกของการที่ที่จะเป็นต่อมลูกหมากโตอะไรเงี้ยผมก็ แล้วก็ผมกินควบคู่กับ บี เอส นะครับ ตัวนี้ คือผมแกะกินสองเม็ด วี เอส อ่ะ Very Strong ในสองเม็ดแล้วก็ บี เอส ในสองเม็ดก็เช้าสองเย็นสองครับ กินผ่านไปได้ ห้าวันครับ แต่ห้าวันนี่ผมรู้รู้สึกว่าอาการผมที่มันมัน มันเริ่มตอบโจทย์ครับ คือมัน อ่ามันเริ่มดีขึ้นเห็นชัดเจนนะผลผลมันเริ่มดีขึ้นครับ มันมันเปลี่ยนแปลงเลยครับ เพราะว่า เวลานอนเนี่ย ผมก็จะฉี่ประมาณ ไม่เกินสองครั้งหลังจากห้าวันนะครับสองครั้งสามครั้ง ทุกวันนี้ผมคืนหนึ่งผมฉี่แค่ครั้งเดียวครับ ทั้งคืนนะครับ ปกตินี่สิบครั้ง กลางกลางกลางวันนี่ไม่ต้องพูดไม่นับเลยครับ ผมขับรถไปส่งภรรยาที่นู่นที่นี่นี่ ก็ผมก็จะแวะเข้าห้องน้ำบ่อยๆเลยครับ ส่วนนกเขาผมนะครับ ผมก็ว่ามันจำศีลแล้วนะครับ แต่หลังจากผมที่กินตัวนี้ไปพูดแบบไม่อายเลยครับ แตะเนื้อต้องตัวไม่ได้เลยครับ ถ้าแตะเนื้อต้องตัวปุ๊บผมสู้ทันทีเลย คือผมดีใจมากเลย ผมที่ได้กลับมาเป็นเหมือนสิบแปดอีกครั้งครับ <laughs> แล้วก็ตัวนี้ผ่านไปหนึ่งขวดเนี่ย อาการผมปกติ ฉี่ปกติไม่ปวดแล้วก็ในกระเพาะ ฉี่ผมเนี่ยโล่งพอฉี่สุดปุ๊บมันรู้สึกว่าโล่งมาก ไม่ไม่มีอาการที่หงุดหงิด ไม่มีอาการที่อ่อนเพลีย แต่ก่อนนี่คือ นอนไม่หลับนอนไม่อิ่ม มันเพลียแล้วก็ไม่อยากทำการบ้านเลยครับการบ้านเนี่ยไม่ต้องพูดถึงไม่อยากทำแล้วก็ผมร้อนหงุดหงิด แต่หลังจากผมใช้ผลิตภัณฑ์อ่า วี เอส ครับ Very Strong ตัวนี้ไปนะครับ ผมเลยถูกใจตัวนี้เลยครับ ก็เหมือนผมอ่าได้กลับมาเป็นสิบแปดอีกครั้งผมเลย